วันนี้ฝนตกครับ แล้วก็มาเชียร์ทรูปะเดี๋ยวผมพาไปเข้าสนามกัน นี่เลยเกมเล่นแล้วครับ อ่ะไป อ่าเข้า ชมในสนามกัน จะผ่าสายฝนยังไงเนี่ยแต่ผมมีร่มแล้วไม่กลัวละ
อย่าขึ้น ดับเบิลยู สามเลย
<laughs> ของแล้ว
เนียน
ร้านที่มีอะได้หมด เนี่ย อันเนี้ยเนี่ยปะใช้ได้เนี่ยมีบอก คนละครึ่ง
ยังไม่ต้องจ่ายของพ่อเลี้ยง
นี่พ่อเลี้ยงลูก <laughs> คนละครึ่ง อ๋อลูกลูกได้เงินเดือนอยู่แล้วเงินรายวันอ๋อเป็นไงครับรถอะไรรถอะไร เอกินฉลองทูยิง
เฮ้ยคนละ
นี่ วี ไอ พี ครับ ไปเราเดินไป E ครับ ดีนะวันนี้มีร่ม
โอ้แจ๋วเลย
ฮะแจ๋วเลยฮะ โอเคครับไปเดินเดินไปกันครับเป็นไงน้องเร็ว
เปียกหมดแล้ว
เปลี่ยนหมดแล้วนะไปครับ ผมแฟนบีจีว่างก็เลยมา มาดูตลอดครับโอเคครับขอให้ชนะนะครับ เดี๋ยวเรา วันนี้มีขายสองคันนี่แอซิดไวครับไป เราเข้าไปดูกัน ฝนตกเลยครับวันนี้ มากับสายฝนนะครับวันนี้
มีคนละครึ่งนะ
นี่คนละครึ่งก็ได้นะครับ
บอกได้เลย เดี๋ยวเติมเงินต่อตังค์นะ ครับเออ
มิสเตอร์มิสเตอร์อะไรนะครับ
ฝรั่งฝรั่ง
มิสเตอร์หลังใช่ใช่วันนั้นก็ถ่ายรอบหนึ่งแล้วแน่ดูครับ มาอุดหนุนครับ นี่ครับร้านมิสเตอร์หลังครับถ้ามาก็มาอุดหนุนกันนะครับ ใช่ไหมครับใช้คนละครึ่งได้ด้วยนะ
ได้ครับได้
นี่เลยคนละครึ่ง คนละครึ่งนี่ครับดูครับ
วันที่สองเจอกันอีกนะ
วันที่สองใช่ไหมครับผมเนี่ยถ้าไม่ตรงเนี่ยมามาช่วยทูเชียร์ตลอดนะผมแฟนบีจีนะแต่เป็นคนสนับสนุนบอลบอลไทยไปเชียร์ทุกทีมครับ
วันที่สองนี่ผมไปค็อกเทลอ่างทองลูกน้องอยู่ลูกน้องอยู่
<laughs> ใช่ไหมครับอ๋อ นี่ครับขีดละสามสิบนะครับโอเค
มีโปรร้อยหนึ่งอยู่แต่ว่าไม่ได้ขึ้นป้ายมันฝนตก
นี่โลโก้ครับ นี่ก็วิ่งวิ่งไปทุกที่เหมือนกันนะพี่นะคันนี้นะ
ครับก็มีหลายคันผมมีสี่คันนะครับ
รอ เลือกว่าเราจะออกคันไหน
ก็ส่วนมากผมขับคนเดียวแหละแต่แต่ว่าเอารถไว้สลับกันนะครับ
อ๋อได้ครับ
ส่วนมากจะออกประมาณสองคัน
อ่าอันนี้มิสเตอร์หลังนะครับพี่หลังโอเคครับนี่ครับ
ขอบคุณมากพี่
เดี๋ยวพออุดหนุนเสร็จเราก็ขึ้นตรงนี้ต่อเลยนี่แล้วก็เข้าไปดูบอล
ตุ้มมาละ
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้บีจีผมรถแรกจากแถบเมื่อวานนี้
จริงเหรอเมื่อวานก็ใช้วันแรกเลยเนาะ
เอาเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ผมอ่ะจุดนี้ผมมันมีเป็นปัญหาอยู่ว่าอะไร มันเด้งไปเครื่องเก่าผม
อ๋อ
แล้วมันทำให้ผมอ่ะยิงไม่ได้แต่ลูกน้องอ่ะเครื่อง
เดี๋ยวเมื่อวานขายดีป่ะพี่
เมื่อวานนี้ฝั่งนู้นขายดีครับ
อืม
ฝั่งฝั่งฝั่งคน
อ๋อพี่พี่พี่อยู่สองฝั่งเลยเหรอ
อ่าใช่ครับ
อือฮึโอเคนี่ครับเดี๋ยวให้พี่เขาช่างให้แล้วกัน
อ่าผมผมทำให้ร้อยยี่สิบทำฟรีแล้วนะ
โอโอเคขอบคุณครับนี่ครับแฟน บี จี แฟนทูใครมาก็มาอุดหนุนได้ใช่ป่ะครับพี่
ครับผมได้ได้เลย
แน่เป็นไง
ขายมาสิบปีแล้วบีจีอ่ะ
โอเคครับ
ที่มี
บายอีหนึ่ง
หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะ
อันนี้ก่อรั้วต่างนะวันนี้ฝนตก ดูครับฝนตกครับ มาสายนะครับ โอ้โห ฝนตกอีก กลางสายฝนเลยอะ ฮะคิวนั่งไหนอะ ยิงเข้าแล้ว โอเคใครยิงวะเนี่ย
ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากหมายเลขสองกัปตันทีมเอเวอร์ตัน
เอเวอร์ตันครับ โอเค นำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ โหถ้าเข้าอย่างสวยเลยอ่ะ โคตรสวยเลยอ่ะ ถ่ายไม่ทันอีกแล้ว สองศูนย์แล้ว คูปกคูปกกินข้าว คูปกคูปกคูปก เร็วคูปกคูปกเป็นไงโอเคป่ะ อันหน้าหน่อย โอเคไหมครับคุณครูยิงเข้า มุ้ยเหรอ
ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำเป็นสามประตูต่อศูนย์จากหมายเลขสิบธีรศิลป์
คุยโทรศัพท์ มุ้ยครับธีรศิลป์ครับ ยิงประตูที่สามครับ โอ้โห ปกเก้าขยันเว้ย โอ้โห เกือบโดย เข้าอีกแล้ว เอาไม่ขึ้นนะมาแล้วธีรศิลป์ครับ
ได้ประตูขึ้นนำเป็นสี่ประตูต่อศูนย์จากหมายเลขสิบธีรศิลป์
เข้าอีกแล้วธีรศิลป์ครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกหนึ่งนาที
มุ้ยครับธีรศิลป์แดงดา ยิงหนีห่างสี่ประตูต่อศูนย์ลาครับหมดเวลาครึ่งแรกครับ
ครึ่งเวลา สโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ดขึ้นนำสมุทรสาครซิตี้อยู่ที่สี่ประตู
นี่บรรยากาศครับโอเคขึ้นนำอยู่ สี่ประตูต่อศูนย์นะ
ครับแล้วก็
ครับพักครึ่งครับนี่ครับก็มี เจ้าหน้าที่ครับมาดูแลหญ้าครับนี่ก็นักเตะก็ลงมาวอร์มครับ ทั้งสองทีม
มันตวาดใส่เอาว่ะ
บอยตวาดไข่ใหญ่เลยอ่ะ
ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำเป็นห้าประตูต่อศูนย์จากหมายเลขยี่สิบสี่วุฒิชัยจารุนภา
กี่ศูนย์แล้วเนี่ย
ไอพี่ตู่เมื่อวานผมให้ตั๋วเบียร์พี่ไปยัง
สินออกเหรอ
ยี่สิบสี่
เทียสิงห์แดงดาออกครับ
และส่งหมายเลขสามสิบสอง
อ๋อเอาเยาวชนแล้ว
ลงสนามแข่งครับ
มุ้ยออกครับมุ้ยออก ยิงสองลูกแล้วอดละไม่ อดได้ลูกบอลกลับบ้านแล้วว่ะคิว ไปแล้วครับอืม
โยอย่างนี้ไม่เจอพี่พัด
ได้เบ้เดี๋ยวแป๊บนึง หมายเลขสามสิบสองใครอ่ะ
ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำจากหมายเลข สามสิบสองนรากรแก้วกระโท
หกศูนย์ครับ ทู
มันไม่ให้ผมไปนอนบ้านมันแล้ว
กองเชียร์ครับสมุทรสาคร หกเก้าออกแล้วครับหกเก้าออกแล้ว หกเก้าครับออกครับ
ไอ้ตัวนี้มันใครมันไม่ลงทุกนัดเลยวะ โยมไม่ลงทุกนัดเลยเนี่ยทูต้องตัวจริง
หกศูนย์เบอร์ยี่สิบเหรอ เนี่ยรอรอเขาประกาศ
ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำเป็นเจ็ดประตูต่อศูนย์
ใครลงในลีกได้ลงทุกนัดเลยอ่ะ
เจ็ดสูงแล้วครับ
จากผู้เล่นหมายเลขยี่สิบ
เนี่ยพี่ดูเลย
กัตพลคีรีลา
กันกระพงคีรี โอ้ผมเห็นลงจอตัวที่ผมว่ามันหน้าผมไม่ไม่คุ้น
สวยนะ
รู้ว่าเมื่อวานนะหลิมกูมาทำไมวะเขาหมั่นไส้บอยบอยได้ห้อง วี ไอพี นโย โอ้ยสกอร์น่าเกลียดที่หมายเลยโย
หมดเวลาแล้วครับ
จบด้วยครับการแข่งขันนะครับสโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเอาชนะสมุทรสาครซิตี้ไปด้วยสกอร์เจ็ดประตูต่อศูนย์ครับ
สกอร์อัปยศใช่ไหม ไม่ไหนตอนเราก็บอกจำนวนคนไม่ได้บอก
ขอบคุณทุกท่านครับปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลทั้งสองทีมในสนามของเราด้วยนะครับ
เจ็ดศูนย์ครับ
เฮ้ยโย
ขอบคุณครับแล้วก็
สกอร์อัปยศเนี่ย
<laughs> สกอร์เจ็ดศูนย์
พฤศจิกายนที่จะเปิดบ้านแข่งในศึกไทยลีกครับและเดี๋ยวกลับมาพบเจอกันที่สนาม
มีกองเชียร์ครับ พยัคฆ์สาครสมุทรสาคร
ทรูบีจีสเตเดียมอีกครั้งครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อ๋อเขามีกลุ่มตรงนั้นด้วยพี่เกียรติสาคร นี่ไปแล้ว แล้วแต่สมุทรสาครครับก็ไปขอบคุณแฟนบอลครับ โอเคครับนี่ก็จบแล้วครับนี่ก็นักเตะก็เดินเข้าไปแล้วครับนี่ก็ทรูครับเปิดบ้านครับชนะไปเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับ ชนะสมุทรสาครครับคิว เจ็ดศูนย์ คิว เจ็ดศูนย์เลขสวยนะ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวงวดหน้านะเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ไหน ไปเจอชลบุรีนะโอเคเดี๋ยวเจอชลบุรีครับ